ทำไมเหรอวะ
ตี
ไม่รู้ดิอ่ะมันมีแคนด้วยไงแล้วทีมแม่งหนัก
ไอ้โง่ โก้
โอ้โหแคน
ไม่รู้ ลองดู หัวห้องไม่ค่อยเห็นกับตัวไอ้เหี้ย
อ๋อ
ใครหัวห้อง
กดดีสัส
ใครหัวห้องวะเฮ้ย ใจเย็นคืออะไร
ปล่อยแม่งไหมอ่ะ
คือรายการกูก็ไม่เน้นคำอะไรแบบนั้นนะ ใจเย็น
ไม่ช่างมัน
กูว่าตอนนี้แพ้ชัวร์
ฮะ
สังเกตดูแล้ว มันต้องไปกันแนวโคแนวกัน เดี๋ยวไปเช็คก่อนเช็คสนามรอบๆ
ตายแล้วเขาขอเล่น
เล่นปืนแหละ
นี่ไงสีฟ้าเนี่ย
ก็มาเองมา
ก็ขอแลกกับมันดิ
คืออันนี้เป็นรหัสน้องกูนะไม่ใช่รหัสกู รหัสกูไม่แตะPBเลย
โอ้โหจะบุกตรงๆ
ตกใจโฟ ตกใจโคตร
ก็บุกไปดิ เดี๋ยวแม่งก็มาด่าอีก
โอ้โห
นายได้บุกนายยังบอกให้ได้บุกลวงเลย
โอ้แม่งเล่นแบบอ้อมๆหลังอะ
นี่โคโยสปอ
คือนะจุดนี้คือต้องมาพากโฟแล้วนะครับโอ้สุดยอดมากเลยครับโอ้สุดยอดมากเลย ครับนี่ ครับตอนนี้น้องผมกำลังเลือกปืนเอาอย่างครับโอ้โหนะโอ้นั่นจุดนี้ผมไม่รู้แล้วนะครับโอ้สุดยอดมากเลย เอ้ยเดี๋ยวโฟมันยิงทะลุได้ด้วยเหรองง
ยิงได้ดิ
กูไม่เคยเล่น
ได้
โอ้โหตอนนี้เหลืออยู่แค่โฟ
AK ติดบอม
ตอนนี้เหลืออยู่แค่โฟกับอีกคนไม่รู้จัก
เดี๋ยวไล่ตัด
ต่อละ
เหลือโฟคนเดียวแล้วนะ อย่าออกใช่
ไม่ได้ออกแต่ติดอ่ะ
Bomb has been planted.
นะจุดนี้คือผมต้องไปแอบแล้ว มันจะไม่มาดักหลังหรอโฟ
เออนะ ฟังเสียง
Bomb exploded.
อุ้ยระเบิด โฟ
Mission success.
โอ้
ไม่เป็นไรชนะชนะชนะ
คือถ้าเน้นการใช้เวลาคือยังไงก็ชนะชัวร์
ไม่น้อยไปกันเลย เฮ้ย กู
ใจเย็นใจเย็นน้อง
ไอ้ไหนเอ้ยแตกเลยเฮีย
โทษโฟ
ไม่เป็นไร
คิวแม่งก่อนแม่งช้าเอง บุกไปตรงๆเลยดิไอ้เพื่อนเอ้ย
ยิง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 
เปล่าอันนี้คือน้องกูเล่นนะไม่ใช่ไม่คือไม่ใช่กูเล่น ฝีมือกูจะไม่เก่ง
วางวางวาง
อุ้ยระเบิดอีก
Bomb has been planted.
อันนี้คือน้องกูเติมมาทั้งหมดนะ
แปะหลังเอ เฮ้ยแปะหลังเอแปะหลังเอแปะหลังเอ หลังเอหลังเอป่ะ
ฮะ
หลังเอป่ะ หลังไปหลังเอ
หลังเอ
แบงหลังแบงหลังแบงหลัง
ชายระวังหลังเอหลังเอหลัง
หลังกลับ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 แอบแอบแอบไปแอบ
กลับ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 แอป
พยายามจะบู๊ไปแอบไม่ฟังกันเลย
เปล่าคือน้องกูไม่ใช่นั่นนะ
แอบตรงไหนอ่ะ เออแอบไปไอ้เหี้ยเนี่ยแอบไป
AK ติดบอม เห็นใช่ไหม
เออนะได้อย่างงี้
ตายสายโง่
Bomb exploded. Mission success.
คือ mission success ถ้าแปลภาษาไทย
เอาตามไปโฟไปก่อน ไปหลัง
น้องกูก็คือน้องกูก็ใช้มีดเสี้ยวพระจันทร์อ่ะ
ระวังระวังระเบิด
น้องกูมีหน้ากากนั่นอยู่
ไม่
ตอนนี้จะแพ้หรือชนะก็มาดูกัน
ไปดีเองโอ้ย
ระวังระวังขวา
ขวาขวาขวาชายขวา
ขวาเพื่อนเรา
ข้างหลัง ข้างหลังชายข้างหลัง
ลอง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 
ไป
ข้างนอกด้วยชาย
วางเลยวางเลยวางวางวางเลย
วางชายวางเลยชายวางชายวางระเบิด
เขารู้นานแล้ว
Bomb has been planted.
แอบข้างหลังแอบข้างหลังอย่าไปบู
ชายไปแอบอย่าไปบู๊ชายอัย่าไปบู๊ชายอย่าไปบู๊ไปแอบข้างหลังเพื่อนบอกเพื่อนบอก
แอบข้างหล ง
ไหนวะตรงไหน
วันนี้เราจะมาสอนน้องหรือว่ากูจะมาแคสเอง
ตรงนี้ใช่ไหมปิดเลเซอร์ก่อน
อย่าไปงี้มันเห็นใบบอกปืนให้แอบหลังเอ
ให้ไปแอบหลังเอชายไปแอบหลังเอ
ตรงไหน
ช่างมันอยู่เรื่องไปอยู่กันไป ใช่ จบแพ้
จบ แพ้มานี่มาเล่นเองมา
ต้องของก็ตาย
<laughs> อีแคดู
Bomb defused.
น้องกูก็ไม่เคยฟังใครหรอก
Mission fail.
เออใช่
แต่ฝั่งเราก็หลุดไปตั้งหลาย คน
All right, let's move out.
แม่งออกไอ้เหี้ย
พี่นายไปบอกโฟนหน่อยดีว่าแลกปืนอ่ะ
แม่งคือแม่งจะแพ้แล้วก็จะออก
พี่นายไปบอกโฟนหน่อยว่าให้แลกปืน
จะแลกปืนอะไรออก
ก็แลกปืนมันกันหน่อยเลย
อย่าไปอย่าไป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 เลยไปเลยนะไปเลย
ระเบิดคิกแคนดี้ชัวร์
ไปบีดีกว่าไปเอไม่ผ่านหรอก
อย่า กวางง่ายนะก็ไปแต่ปืนโก
ระเบิดเรามันก็อยู่กับเราอะ
ขี่เดินก็ไป โก ไม่จะยิงตามมันทำไมมันไม่ยิงมีเลย
เอาให้เลย
บ้าบ้าบ้าปืน อันนี้ ระวังเรื่องหนีไปเลย
Helmet protection.
โอ้โห
เอาไป 3G
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ที่จริงคนเทพมันจะไม่ถือปืนกันนะ
โฟข้างล่างมันมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะคือเมื่อกี้เห็นอยู่
100
ทีมโคตรโง่เลย
Bomb has been planted.
มันจะปลดระเบิดเปล่า
ใช่ไหมถ้าเกิดเราเนียนๆ
Bomb defused.
เอ้าเชี่ยกูตรงไหนวะ
คือ
ไม่ได้ยินไอ้สัตว์
Mission failed.
โทษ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 ไม่ได้ยิน
เออช่างเถอะช่างเถอะ
Okay, let's go.
อย่างน้อยก็มีปืนเดียวกับโฟแล้ว
แต่ไม่ใช่บ้าเลย
อย่าไปเอกัน
โอ้
ชายยา
โปตายแล้วล่ะ
ชายชอบ ยัง
โฟแม่งบัก บีบีบีไปไปไป
ไปเลย
ไปบีบี
นะจุดนี้ อ้าว หนีออกจากเกมอีก
ไอ้เชี่ยชัดเลย
โอ้ย
โอ้ไม่รอดแล้วชายเหลืออยู่คนเดียวแล้ว
โอ้ยไม่ใช่สองคนนู่นนะมาดิ
ย่องย่องย่องมาเดินไป
ชายย่องชายย่องแล้วเดินไป
เคาน์เตอร์มี
จะไปไหนวะ
เคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์มีระวัง บอกแล้วมีโปรบอกแพงแตก
กระสุนหมดอีก
ไม่เด็ม
โอ้ยกระสุนอีก
ไอ้เชี่ยเนี่ยดูรู้เลยอ่ะ
R U G A 3
All right, let's move out.
ให้พี่ลองทำด้วยตัวเองดิชาย
ตายก็มาไม่ช่วยนะ
เออก็ตายขึ้นมาพี่
แล้วยศรถมาเขาบอกไปยศมาเว้ย ยิงทำไม
ไอ้เชี่ยโง่เลยกู
แม่งเต็มกระดาษเลย
ติด
ชิบหาย
โอ้โห แล้วจะ
เอาชิบหายกระสุน
มันไม่มี
Headshot.
โปใช่ไหม
เดี๋ยวจะเล่นกับบอท
ยิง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 
ชิบหาย
ตายตายตายอย่าวัดกลับกลับกลับอย่าวัด
อุ้ย
วิ่งเลย
ระเบิดอีก
วิ่งเลย
แม่งระเบิดมาสองหน่ออีก
ล้อ สองหน่อ
ตอนนี้เราแพ้วะถ้าตอนนี้เรา
ไปเอไวไวเลยเอไวไว
ไปเอ ไวๆชาย
Okay, let's go.
ไป
เออยู่ไหนรู้เปล่า
ขอ
เอาค้างอีก
ชายไปเอชายไปเอ
เกมไหนนู่น
เนี่ยไปเอ
ปลาไปหลังเองให้ปลาไป
ระเบิดแคสซี่
เฮ้ยมีคริสต์มาสกูกลัว นี่ ที่ฟังเบส
ข้างหลังชาย
ข้างหลังไม่เกี่ยวไป ไม่จะย่องทำไมแม่งช้าตุ๊ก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 
เอาเอโฟ
Bomb has been planted.
กระสุนแม่งมาอีก มันยิงผ่านกระสุนได้ เหลือกี่คน เหลือ3คน เรามีสิทธิชนะ
ล้อแม่งหมดอ่ะ
นี่
แม่งกระเด็นเลย
ก่อให้มายังไงก็ต้องตาย ยิง
เปลี่ยนปืน
เรียกไม่ได้ เรียกมา
อ้าว
เอาดูดนะ
ดูดิ
มึงจบเลยก็ได้จบเลยก็ได้
ขอจบคลิปอย่างเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ใครชอบก็กด subscribe แต่ตอนนี้กูต้องการกด subscribe รัวๆเลยครับ รีบๆกดกันนะครับ